ในคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำการสร้างฟาร์มโทเทมและเราได้ทำการจบ Ender Dragon แล้ว และช่วงเริ่มผมลืมกดอัดผมขอสารภาพเลย ผมก็เลยเอาคลิปจาก Replay Mod มา มันเลยไม่มี hotbar นะครับ ใครที่ขี้เกียจดูก็ไปตรงที่ผม timestamp ไว้เลย ได้นะเอาล่ะงั้นผมจะเล่าเร็วๆเลยนะ ก็เริ่มมาผมได้ทำการตัดไม้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปขุดหินแล้วก็ทำของหินนะครับ และหลังจากนี้ผมก็เจอเรือนะครับ และผมก็ในเรือผมก็ได้เจอกับแผนที่สมบัติ สมบัติผมก็ไปหาสมบัตินะครับ แล้วมันมีเหล็กอยู่ข้างใน ผมก็เลยเอาเหล็กไปทำโล่กับของเหล็กนะครับ แล้วผมก็ได้เจอกับหมู่บ้านร้างและ ruin portal และผมก็ได้ทำการขุด coal นะครับ แล้วผมก็ได้คิดว่าผมจะทำการขุดแบบ strip mine นะครับ เผื่อคนที่ไม่รู้ว่า strip mine คืออะไรนะครับ การ strip mine ก็คือการขุดตรงแล้วก็การขุดข้างๆนะครับ ผมก็เลยขุดดิ่งเลย และตอนนี้คือตอนที่ผมรู้นะครับ ผมลืมกดอัด แต่ผมขุดไกลมาพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ได้ไกลขนาดนั้น งั้นหาเพชรกัน เอาล่ะ ในไหนก็มีเพชรแหละ ได้เวลา craft pickaxe เอาล่ะ ขึ้นมาทำ torch แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นมืดเกิน โอเค ได้เวลาหา obsidian สักอันหนึ่ง มาขุด obsidian กัน เดี๋ยว โอ้ obsidian ลาวาไปละ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากพิมพ์ ไอ พี obsidian ด้วยนะครับ เอาละได้เวลาทำของเพชรสักที หลังจากการขุดเหมืองนะครับ ผมก็ได้มาเตรียมตัวสร้าง Nether Portal แต่ก่อนไปผมก็ได้เตรียมของก่อนไป Nether Portal นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ เพลงมา อ้าว อย่ามาขัดจังหวะดิ กำลังมันๆอยู่เลย ความผิดพวกนายเลยที่ไม่ smooth เนี่ย ผมก็ลองเข้าไปในนรกดูมันก็ไม่ใช่ที่เกิดที่แย่นะ แต่ผมว่า pickaxe diamond อันเดียวคงเอาไม่ไหว ผมก็เลยกลับไปทำ pickaxe เหล็ก และหลังจากผมกลับมาจาก Nether ผมก็ได้มาสำรวจพื้นที่ที่ผมเกิดนิดหน่อย ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วผมก็ได้ออกไปสำรวจ แล้วผมก็ได้เจอว่า biome แรกที่ผมเกิดมาคือ biome Crimson Forest เลย ผมก็เก็บ glowstone นิดหน่อย ผมลองดูว่า piglin มันกลัวเห็ดสีฟ้าจริงไหม แล้วผมก็ทำนานพอสมควรเลย กว่าผมจะไปที่อื่นนะ และผมก็เจอ biome Soul Sand Valley และผมก็ไปฆ่า skeleton ผมก็เอากระดูกนิดหน่อย ผมเดินมาอยู่ดีๆ ก็เจอ Nether Fortress แต่ผมหาทางเข้าไม่เจอ ผมก็เลยขุดเข้าไปเลย แล้วผมเจอกล่องแล้วผมก็หยิบ saddle ไป และหลังจากนั้นผมก็ไปขุด Nether wart นิดหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โหเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยววันนึงอย่า อย่ามาแตะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน และหลังจากนั้นผมก็มาฆ่า Blaze นิดหน่อย แต่ว่ามันบินไปไกลก็เลย นั่นไง บินนักหนา เออ ตายสักที และหลังจากนั้นผมก็เดินมาเจอ Blaze spawner แล้วพอผมเดินมา Blaze มันก็เกิดเลยสามตัว ผมก็เลยฆ่าพวกมันแล้วผมก็กะว่าจะทำข้องขังข้องขังสาม ข้องขังขังมันไว้ แต่และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นโล่ผมแตกผมก็เลยวิ่งเลย แล้วก็วิ่งมา ทำที่คุมขังตัวเองผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ผมจะเรียกว่าที่คุมขังตัวเอง แต่ใครคิดว่าโลกแตกแล้วจะหยุดผมได้เหรอ ถ้าคุณคิดแบบนั้น ใช่ มันหยุดผมได้ คุณคิดถูกแล้ว แล้วผมก็เลยกลับไปคราฟโล่ใหม่ แล้วผมก็ทำอะไรก็ไม่รู้ เหมือนสร้างหลังคาบางไม่อยากเปลี่ยนฝนไง เดี๋ยวป่วย แล้วผมก็กลับมาที่นรก แต่ผมลืมไปว่าผมมีแค่เพียกเพชรอย่างเดียว เดี๋ยวถ้าเพียกพังจะซวย ผมก็เลยกลับมาทำเพียกเหล็กก่อน ผมก็เลยมาที่ Nether Fortress อีกครั้ง แต่ว่าผมแทบไม่มีอาหารเหลือแล้ว ผมก็เลยกลับบ้านไปก่อน และในตอนที่ผมกำลังนั่งหาอาหารนั่นเอง อยู่ดีๆ ผมก็ได้เจอกับ phantom ก็ก็ดีอยู่ ผมจะได้เอามาทำน้ำยา slow falling ด้วยเลย แต่ว่าเนื่องจากที่ผมไม่มีอาหาร ผมผมก็เกือบจะตายเพราะ phantom นั่นแหละ ผมก็เลยทำที่คุมขังตัวเองอีกครั้ง เอ๊ phantom มันยังอยู่หรือเปล่า ขอดูหน่อย อ๋อ ยังอยู่สินะ อืม โดนฟัน อ๋อ ดูวิธีการสู้แล้ว มันจะต้องเดินถอยหลังแล้วก็ฟันนี่ อ๋อ ไม่ยากไม่ยากโอ้ยโอ้ยโอเค ถอนคำพูด โอเค เช้าสักที เอาอาหารมา นั่งย่างอาหาร น่าเบื่อ งั้นตัดไปเลยก็แล้วกัน เอามีเนื้อหมูในกล่องด้วยเหรอ ก็ไม่บอก แล้วผมก็กลับมาที่ Nether Fortress อีกครั้ง แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมรอบนี้ Blaze มันเยอะแปลกๆ แต่ผมก็ไปฆ่า Blaze แต่ว่าผมเองนี่แหละที่จะโดนฆ่า เลือดผมเหลือ ศูนย์จุดห้า ซาว่าลูโด ใช้เทคนิค speed run ออกและเข้าเกมใหม่ เลือดมันจะไม่หาย เลือดผมเหลือครึ่ง โชคดีผมคิดเทคนิคนี้ทัน แล้วผมก็ออกไปเรื่อยๆ แล้วผมก็เอา Netherrack มาคุมขังไปอีกรอบ ต้องขอบคุณเทคนิค speed run ที่ทำให้ผมยังรอดอยู่นั่นเนี่ยเอายิงมาสิ อยากยิงไหมเหรอ อ่า โอเค โอเค แล้วก็มาฟาร์ม Blaze นิดหน่อย โอ้วันหนึ่งขอตั้งตัวก่อน เมื่อกี้นั่งดู YouTube อยู่ อันหนึ่งสามตัวเลยเหรอ โอเค โอเค ไหว สบาย เออ เอ๊ะ blaze rod แค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง แปดอันก็ไป เออ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย เนี่ยแหละสิ่งที่แกได้รับแกมาทำให้ฉันตกใจ และหลังจากนั้นผมก็หาทางกลับไปที่ Overworld โอเค มาทำ Enchant Table กันแป๊บนึงไปหา Obsidian ก่อน โอเค แล้วผมก็มาขุด Obsidian โอเค ได้ Enchant Table แล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมมีมีแต่ Power อะ เอิ่มลอง Enchant ดูสักอันก็เลยกัน อืม แต่นะ Grindstone ครับอย่างนี้มั้ง อ่า โอเค มา แล้วก็ได้ Grindstone มาแล้ว เอามาใส่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อย power หมดเลย บั๊กไปเดี๋ยหรือว่าต้องหาชั้นหนังสือมาใส่แป๊บนึงขอเอาอีกช่างมัน ไม่ต้อง enchant ละเอเทมาสักตัวเพื่อการเดินทางถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะเทมา ไหนๆก็มีเชือกแล้ว เรามาจับม้ากันดีกว่า ไปได้เวลาสำรวจขออนุญาตจดพิกัดก่อนเอมา เดี๋ยวนะไล่แปลกๆดูนั้น เดี๋ยวลังโจรเหรอ เพิ่งออกมาไม่ถึงสามบล็อกโอเค ได้เวลาเตรียมตัวสร้างฟาร์ม Totem of Undying ก่อนหน้านั้น ได้เวลาไปบุก Pillager เพื่อหาของดีๆ ว่าจะมีอะไรดีๆไหม ไหนดูสิ อยากได้ตัวหัวหน้า เอาตัวหัวหน้ามาดิ มีแต่ตัวกากๆโอ้ มีแต่ของอะไรเนี่ย ของแย่ทั้งนั้นเลย กลับแล้ว เจอหมู่บ้านใหม่ด้วย ไปสำรวจหน่อยก็แล้วกัน ไม่ใช่ปล้น ไม่ใช่ปล้น แค่ขอยืม โอเค หลังจากไปยืมของจากหมู่บ้านมานิดหน่อย ก็ได้ของมาเยอะเลย ยืมยืม ขอยืมนี่หน่อยนะ ขอบคุณมากครับ อ่า แล้วก็มาตัดต้น sugar cane อีกนิดหน่อย ได้เวลามาปรุงยากันเถอะ ด้วยของที่ผมเพิ่งยืมมาจากหมู่บ้าน ไปยืมมา เอาทรายมา ได้เวลาสุดสนุก การปรุงยา แต่ก่อนปรุงยาขอหาน้ำก่อน โอเค ได้เวลาปรุงยา เอ๊ะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำยา slow falling แล้ววิธีการทำน้ำยา slow falling ก็คือใส่ nether wart กับใส่ phantom membrane โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็ใส่ redstone เพื่อเพิ่มความนานหน่อย โอเค ได้น้ำยา slow falling แล้ว เตรียมสู้กับ Ender Dragon และหลังจากนั้นก็น้ำยากันไฟ เป็นน้ำยาที่ขาดไม่ได้เลยในการไปสำรวจนรก โอเค ได้แล้ว และหลังจากนั้นก็ add redstone เข้าไปเพื่อเพิ่มเวลา ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว มาสิ มา เออ มา แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องเตรียมอาหารก่อน แป๊บหนึ่งขอเตรียมอาหารก่อน อาหารที่ดีที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นแค่ขนมปังแหละ ได้เวลาเตรียมทำฟาร์ม raid ไปบุก pillager ก่อน เอา Ominous Bottle มา เออ ขอบคุณมาก จะได้ไปทำฟาร์มสักที อุ้ย ได้สองอันเลย โอเคมา ก่อนหน้านั้นก็ต้องเตรียมตัวขุดก่อน โอเคมา เฮ้ขุดเสร็จแล้ว แล้วก็ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ต้องใช้ในการสร้างฟาร์ม Totem of Undying ง่ายๆ แบบนี้ ไหนดูซิ มีอะไรที่สามารถใช้ได้หรือเปล่า อ๋อ เออ โอเค ก็มีเกือบหมดอยู่นะ ก็เหลือแค่นิดเดียว โอเค งั้นไปยืม composter มาจากหมู่บ้านร้าง ตอนนี้ก็ได้ของเกือบหมดแล้ว ปัญหาคือแทบไม่มีเหล็กเลย พอดีไม่ได้ขุดเหล็กเผื่อมา งั้นได้ โอ้ มี spawner ด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลัง โอเค แล้วก็กลับมานอนสักพัก แล้วเราก็จะต้อง craft copper กับ cauldron โอเค ได้แล้ว เอา bucket มาอีกอันนึง จะไปหาตักลาวา โอเค ของครบแล้ว งั้นได้เวลา เดี๋ยวนะ ผิดหรือเปล่าเนี่ย อืม ดูจากสภาพน่าจะผิด อ่า เออ ขุดผิดจริงด้วย ใช่ เอาไม่ได้ผิดนี่หว่า งั้นจะขุดทำไม โอเคมา แล้วก็มาตามตัวนี้ ใครที่อยากสร้างตามดูใน description ได้นะ แปะไว้ใน description อยู่ โอเค แล้วก็ขุดทางออกประมาณนี้น่าจะโอเคมั้ง วาง อ้าว ไปวางตรงนั้นเฉยเลย เดี๋ยวแก้ก่อน โอเค แค่นี้ฟาร์มเราก็จะเสร็จแล้ว ใครที่ไม่รู้ว่าฟาร์มมันทำยังวิธีการทำงานของฟาร์มนี้นะครับ รอมันโดน damage ห้าครั้งแล้วเราก็ตีมัน หลังจากมาทำนี้เราก็ลักพาตัว เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ขนย้ายวิลเลจเจอกันทุกคน ไป อ้าว ตกเฉยเลยแป๊บ ขึ้นมา ขึ้นมาดิ ขึ้นมา เออ เดินขึ้นอย่างนี้ค่อยง่ายหน่อย เออ อ้าว เดี๋ยวลงไปดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมา บอกให้ขึ้นมา เออ กว่าจะขึ้นมา เออ ดี โอเค ไป อ่า ได้เวลาทำลายเรือ ขึ้นมา ขึ้นไปบนบกไป ขึ้นไปสิ บอกให้ขึ้นไป อ่า มานี่อาหาร อาหาร ตามอาหารมา เออ ตามอาหารมา หารู้วิธีใหม่ละ รู้วิธีใหม่ละ ตามอาหารละ อ่ะ อ้าว เครียดเลย ตามมา เออ ดี นี่ ออกไป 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 เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาไปนอนก่อนก็เลยกัน ขอแค่อย่าให้วิลเลเจอร์มันตายเพราะซอมบี้ โอเค ได้เวลาลักพาตัววิลเลเจอร์ต่อ ขึ้นมา เออ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องสร้างสะพานให้วิลเลเจอร์หน่อย ไม่อยากให้เรือตก เรือตกแล้วงานจะเข้า โอเค สะพานเสร็จแล้ว ไป วิลเลเจอร์ โอเค พร้อมแล้ว วิลเลเจอร์ ลงไป นาย ลงไป เออ ต้องงี้ ต้องง่ายๆแบบนี้สิ แล้วก็มา ใส่ของ ขอฝากของไว้แป๊บนึง ไปหาออมินัสบอก อุ้ย เจอพอดีเลย ไหนดูหน่อย จะได้อะไร โห Bad Omen สี่เลยเหรอ Bad Omen สี่มันเยอะเกินไป ถ้าเกิดพลาดแล้วเดี๋ยวซวยดีกว่า แต่ตอนนี้ต้องอุดก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพิเลเจอร์มันจะ เดี๋ยวพิเลเจอร์มันจะตกลงไปแล้วซวย ฟาร์มนี้มันไม่ได้สร้างตรงทะเล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะสร้างตามก็ต้องอุดถ้ำที่อยู่ไกลๆนะทุกคน อันนี้ผมเจอมาแล้วในโลกครีเอทีฟอื่น ที่ผมลองทดลองฟาร์มนี้ดูโอเค เสร็จแล้ว อุดทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ได้เวลาเตรียมตัวเปิด raid ฟาร์ม ถ้าเราดื่ม Ominous Bottle อันนี้ เราก็จะได้ Bad Omen และ raid ฟาร์มก็จะเริ่มนะทุกคน หลังจากที่ฟาร์มนี้เสร็จผมก็ได้ Totem of Undying มาถึง สี่ อัน ที่เห็นมันได้แค่ สาม อัน เพราะอันนึงผมเอามาถือไว้กันตายเฉยๆ และหลังจากนั้นผมก็ได้ออกสำรวจ Nether เพื่อหา biome Warp Forest โอเค แล้วตอนที่ผมกำลังต่อบล็อกเพื่อข้ามสะพานอยู่นั้น ก็ได้เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้น นั่นก็คือ เอ่อผมว่านี่คงจะเป็นสิ่งที่โง่ที่สุดแล้วแต่ผมเคยทำบนโลกนี้แหละ มาตีดิตีไม่โดนเอาไหมเออ อ้าว ลงลาวาไปแล้ว โอ้ย อย่ามายุ่ง ไอ้น่าเกลียด โอ้ไม่นะ อาหารชิ้นสุดท้ายทั้งหมดแล้ว แย่แล้ว แล้วออกมาไกลจากที่เกิดประมาณพันกว่าบล็อก โอ้ เรียบร้อย อาหารหมด
Uh-oh.
<laughs> หาวิธีเอาชีวิตรอด ไม่เหลืออาหารแล้ว ทำไงดี โอ้โห ไม่มีอาหารที่ใช้ได้เลยเหรอ จะต้องกินเนื้อหมูดิบเหรอ สวยแล้ว เร็ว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 ไม่นะไม่นะ เออเออไม่นะโทษทีว่ามันได้ยังเหลืออยู่สองอันสุดท้ายคุมขังตัวเองแป๊บ โอเค ค่อยๆต่อบล็อกไปอย่างช้าๆ รอบนี้ ต้องช้าๆ ช้าๆ ได้ปะโอ้โห เหลือโทเทมอยู่อีกอันนึง อันนี้รอสุดท้ายละ โอ้ย มันจะตายเพราะลาวานี่แหละ แล้วออกมาไกลจากบ้านด้วยอาหารก็หมด อันเนี้ยซวยของแท้ โอเค เหลือโทเทมอันสุดท้าย อ๋อ เลยมาแล้วนี่นะ เดี๋ยวขอกลับไปแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ปะ เออ โทเทมอันสุดท้ายแล้ว แล้วตรงนี้ไม่มีพื้นดินด้วย อันนี้แย่ละ เดี๋ยวก่อน คิดก่อน ทำไง เออ โอ้โห ไม่มีพื้นแถวนี้เลย อ๋อ รู้แล้ว ดำลงไปใต้น้ำ โอเค มา เทคนิคสุดบรรเจิด คิดได้ยังไงก็ไม่รู้ มาเร็ว เร็ว โอ้ย เร็วสิ มาทำ wooden pickaxe ดีกว่า ถ้า diamond pickaxe พังเราจะสวย ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านมาก ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบล็อก wooden pickaxe อันเดียวก็น่าจะเอาอยู่มั้ง โอเค ถึงบ้านและ หลังจากผ่านมานานมาก แล้วก็เอาบล็อกที่ได้มาเยอะๆไปเก็บก่อน โห ได้มาเยอะมากเลย โอเค งั้นตอนนี้ไปหา Totem of Undying ใหม่ดีกว่า ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว Totem of Undying หายหมดเลย ที่ทุกคนเห็นผมกดอันนี้คือคนละวันกันนะ คือผมใช้เวลาอัดคลิปนี้สามวัน มาซี่ Enderman ใครจะไปกลัว อ่ะอ่ะอ่ะฮะ teleport ผ่านนี้เลยเหรอโอ้ไม่ จะตายนะ จะตายเพราะ Enderman ไม่ได้ เดี๋ยว อ่า โอเค เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค มาฟาร์ม raid กันสักพักดีกว่า และก็สองตัวสุดท้าย เร็ว สองตัวสุดท้าย อ่ะ ตัวสุดท้าย เออ อ่า รอบนี้ได้มาหกอัน ก็ดีอยู่ งั้นกลับไปสำรวจ Nether ต่อแหละ ข้างหน้าคือว่า Forest Biome หลังจากที่หามานาน ในที่สุดน้ำตาแทบจะไหล ได้สักที โอเค งั้นเราก็มาฟาร์ม Enderman กันสักพักกันดีกว่านะทุกคน เอามา เร็ว รีบฆ่ามัน ฆ่ามัน เออ ตายสักที อีกสักตัวไป เร็ว อืม อืม ผมว่าผมจะหาประมาณ Ender Pearl ประมาณสิบสองอันนะนะ ฮะ เมื่อกี้อะไรผ่านหน้า มา รีบมาติดอยู่ในเรือเถอะ ฮะ เดินออกได้ด้วยเหรอ โอ้โห ฉลาดมากเลย ติดอย่างนี้ อ่ะฮะ โอเค ไป เตรียมตัวต่อบล็อกไปหา Enderman แป๊บนึง ใช้ Netherrack นั่นแหละ มีจะท่วมตัวแล้วเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น โชว์เดียว Resistance Fire Protection มา แก แกจะต้องโดนต่อยตาย และรับความกากของตัวเอง จะต้องโดนมัดต่อยตาย รับความกากของตัวเอง โอ้โห มี Enderman สามตัวอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เยอะอยู่นะ โอเค สี่ตัวก็ได้ โอ้โห ตอนแรกกะจะเอาสิบสอง Ender Pearl แต่เดินมันเจอ Enderman ก็เลยแบบเอาสิบสี่ไปเลย <laughs> ก่อนจะไปหา Ender Dragon ขอนอนก่อน ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะหาลูกธนูใช้ยังไงดี ผมมีอยู่สองแผน แผนแรกคือการ trade กับ Piglin Piglin จะมีโอกาส แปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ลูกธนูสีเหลือง ส่วนวิธีที่สองคือการ trade กับ villager อาชีพคนทำธนู จะขายในราคาหนึ่ง Emerald แลกกับ arrow โอเค มาเริ่มกันที่แผนแรกเลย คือการ trade กับ Piglin มาดูกันว่าจะได้อะไร อุ้ย ของดีอยู่นะ โซ speed สาม เออ โอเค เอาไปทำฟาร์ม Nether Wart ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ arrow สักอัน งั้นแผนสอง แต่แป๊บนึงขอฆ่า Iron Golem ก่อน อืม โอ้เอ้ย โอ้ฮะ มันตีถึงได้ไง โอ้โห เสีย Totem of Undying กับการตี Iron Golem โอเค มา มาทำงาน ให้ villager มันได้งานกัน ให้วิทำมาให้ villager ได้งาน มา villager ของกาก เอาใหม่ เอาไม่รับงานอีก เอาใหม่สิ เออ มา รับงาน อ่า โอเค อย่างต้องงี้ มาละ trade ได้เยอะเลย ประมาณหกสิบสี่แหละ สองกอง เออ สวย โอเค เอา emerald มาเก็บ แล้วก็ไปหา ดี เอ็น กัน เดี๋ยวแป๊บนึง เตรียม Ender Pearl แล้วก็มาแลกให้กลายเป็น Eye of Ender สิบสี่ อันพอแล้วแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไป ไป เออ อย่าแตก อย่าแตก อ่า สวย เทมาสักตัวคงไม่เป็นปัญหาหรอก กับการเดินทางของเรา ขอให้ม้าตัวนี้มันวิ่งเร็ว ผมไม่อยากเสียหลอดอาหารกับการเดินทางไปหาดีเอ็นเอาจริง เทมาสักตัวคงไม่ตายหรอก อ่า ได้ละ Shadow เฮ้ย เร็วอยู่ โอเค งั้นเราก็รีบๆไปกัน โอ๊ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ไปกัน อืม ดูจากสภาพตอนนี้ยังไม่มีของดี เดี๋ยวลองปาดูก่อน ฮะ เฮ้ย ไบโอม ตัวนี้เดี๋ยวขอเซฟพิกัดไว้ก่อน โอเค งั้นเรามุ่งหน้ากันต่อไปเถอะ ไป เป็นไง ฮะ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน เมื่อกี้มันไปไหน อ้าว เลยมาแล้ว ไปถอย ตรงนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ งั้น อ้าว แตกเลย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ เอ่อ อ๋อ น่าจะแถวนี้แหละ มา อ่า จริงด้วย ไปลงข้างล่างกัน ดูฝีมือการ Water Bucket เอ็ม แอล จี ของผม ดูนะ เอ่อ เมื่อกี้ไม่เห็นอะไร เดี๋ยว ไอ้ Silver Fish พวกนี้มันน่ารำคาญมากเลย ออกไป ออกไป อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าเข้ามาใกล้ฉันเลย อ่า ไอ้น่าเกลียด อย่าเข้ามา ไม่ โอเค อืม ไป อุ้ย มีให้อยู่แล้วหนึ่งลูก โอเค ดีอยู่ เพราะฉะนั้น ป่าต่อบล็อก โอเค ต่อบล็อกเสร็จแล้ว เตรียมตัวสู้กับ Ender Dragon กินอันนี้ก่อนเลย Slow Falling น้ำยา Slow Falling ฝีมือการยิงของผมดีมาก ไม่เคยพลาดเป้า ไม่เคยเลย เชื่อผม แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ อะ อะไร อย่าเข้ามาใกล้ โอ้ย โอเค ไปต่อ ขอขึ้นไปดีๆได้ไหม เอาล่ะ ได้ละ อืม แล้วก็ เดี๋ยวยิงธนูพวกนี้ให้มันหมดก็แล้วกัน โอเค แล้วก็ไปตรงนั้น โอ้โห เรียบร้อย แล้วก็ทำการฟัน Ender Dragon ไป เออ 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 โอ้ ไม่ต้องกระโดด น่าจะเร็วกว่านะเนี่ย ไม่ต้องกระโดด มันดูเร็วกว่ากระโดดเยอะเลย หรืออาจจะเป็นเพราะผมมีน้ำยา slow falling ก็ไม่รู้ เฮ้ย แป๊บนึงขอกินก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวที่ตายจะเป็นผมไม่ใช่มังกร โอเค โอ้โอ้ย มา ขอน้ำคืน แล้วก็ไป ต่อ ฟันต่อ ลองดูขวานดู ขวานเบาอ่ะ ดาบด้วย ไป ไป เร็ว เร็ว โห ทำไม Ender Dragon มันอึดจัง ไป เร็ว โอ้ หายไปแล้ว มา ต่อ เออ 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 เรียบร้อย ฟรีดีเอ็น โอ้โห เสียง ควรจะลดเสียงดีไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็จบได้แล้ว เพราะฉะนั้น เรามาหา elytra กันดีกว่า แป๊บหนึ่ง ขอเก็บ เอ็กซ์ พี ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหา elytra อุ้ย เจ็ดสิบ เคไปหา elytra กัน นั่นไง ไป โอเค เข้าไป ไหนดูสิ จะได้ของดีไหม อืม ก็ไม่ใช่ที่ที่แย่เอ๊ะเจอ End City แต่ End City นี้ดูท่าจะไม่มีเรือ แต่ก็ไปเก็บ shulker หน่อยก็แล้วกัน มาดูกันจะได้เยอะขนาดไหน ก็ โอ้ ก็ไม่ได้ อ่าสิ่งที่น่ากลัวในเกมนี้อันดับหนึ่ง ลาวา อันดับที่สอง fall damage โอ้ย หยุด ไม่อยากบิน โอเค ได้เวลาใช้ chorus fruit warp ก็ไม่ได้แย่ โอเค วิชานินจา สามสิบสองชั้ง ไหนดูสิ ไหนมี End City ที่มีเรือแถวนี้ไหม วิชานินจา นั่นไง วิชานินจามาได้ผลเร็ว มาเลยมา ลอยเลย จะได้ขึ้นไปบนเรือสักที โอ๊ย เจ็บ เอามาตาย ตายซะ แกตายซะ ตายซะ ไอ ไอกล่อง หยุด นี่ ผม water bucket ได้ ดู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 ฝีมือการ เอ็ม เอ็ม จี water bucket ของผม ทุกคนไม่เห็นอะไร ทุกคนไม่เห็นอะไร ทุกคน อ่า พอดีเลย เอามา โอเค มาเลย อืม ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับอาหาร หยุด แกอย่ามาบัง อย่ามาขัดขวางกันได้ elytra ของฉัน สวย โอ้ เอ่อ กล่องนี้กากอยู่นะ ทำไมได้แต่ของกากในวันนี้ เฮ้อ เครียดเลย หยุดเอา <gasps> โอเค ถอนคำพูด ถอนคำพูด เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไร เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไร ของดีทั้งนั้นเลย elytra มา เออ นี่ ร่อน ได้เวลาร่อนสักที อืม รู้สึกดีมากเลยกับการร่อนอันนี้ โอเค ดีอยู่ มา งั้นเรากลับบ้านกันเลย ก็เลยกันหาทางกลับบ้านก่อน นั่นไง เออ โอเค ไป กลับบ้านกันได้แล้ว อ๋อ โอเค เข้าไปกัน เออ ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านสักที มา อ้าว ทำไมเตียงหายอ่ะ เอิม ใครทำลายเตียงไป เตียงหายไปไหน ช่างมันไม่เป็นไร จุดสปอนอยู่ใกล้ๆกับเตียง มา โอเค และเราก็จะได้นอนสักที งั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยเถอะคลิปนี้ผมใช้เวลาทำสิบชั่วโมง นานมาก รวมกับเวลาตัดต่ออีกสามวัน ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมาก แต่ผมว่าคนน่าจะออกกันตอนสามนาที